สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของที่ไปซื้อที่สำเพ็งเอามาแจกเด็กๆในวันคริสต์มาสค่ะ กติกาของพี่ภาเนาะก็มีอยู่ว่าเงิน 2,000 บาทซื้อของ 100 ชิ้น แต่ว่า มันได้เกินกว่านั้นเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเจ้าตัวเองยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าซื้อมาเยอะมาก ถ้ายังไงเรามาดูทีละถุงและทีละชิ้นกันเลย มาค่ะเรามาถึงถุงแรกกันเลยนะคะล้วงเลยนะคะ ทาดา นั่นก็คือกระจกนั่นเองนะคะพี่ภาขอแกะเลยเนาะนี้นะคะน่ารักมากเลยดูสิแล้วก็จะให้ดูนี่ทาดา เห็นว่าเป็นหน้าปาปาภาปะอ๋อเลิศอ่ะ เป็นกระจกนะคะชิ้นแรกเป็นกระจกค่ะชิ้นต่อไปค่ะแต่ละชุดนะคะมี12ชิ้นก็คือ1โหลด้วยกันนะคะเราเป็นอันต่อไปค่ะ ทาดา หูยอันนี้เป็นอะไร กรรไกรตัดเล็บแต่ละอันหน้าตาไม่เหมือนกันเลยดูสิ อุ้ย ชิ้นต่อไปค่ะ ทาดา โห อันนี้เป็นไฟฉาย นี่เป็นไฟฉายสวยมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบข้อมูลยังไงอะ อ๋อ นี่ค่ะมันจะมีกระดาษอยู่ข้างในนะเล็กๆพอกระดาษออกแล้วมันจะแบบติดโอ้ติดสว่าง โอ้โห เอาไว้ใช้งานได้นะกลางค่ำกลางคืนเนาะเอาไว้แบบเป็นพกพาน่ะถ้าเดิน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  โอ้ไปแล้วนะคะชิ้นต่อไปกันเลยค่ะทาดา โอ้เป็นกระจกอีกแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นกระจกเหมือนกระจกตั้งโต๊ะน้องๆรู้ไหมคะผ่านไปทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว โอ๊ยมันเป็นแบบนี้อ๋อน่ารัก น่ารักมากแล้วเวลานั้นเขาก็จะพับเก็บแบบนี้ได้เห็นปะแล้วพอวางเนี่ยเราก็สามารถวางอะไรในนี้ได้เลยนะคะมีสีชมพูกับสีฟ้าแต่อันนี้มีแค่6ชิ้นเองค่ะเอ๊ะกี่ชิ้นกันแล้วนะ หมดแล้วค่ะสำหรับถุงนี้นะเราไปถุงต่อไปค่ะถุงนี้กันบ้างดีกว่า นี่เป็นกล่องดินสอนะคะเอลซ่าสไปเดอร์แมนแล้วก็นี้เป็น บาร์บี้โอ้ยกล่องดินสอบาร์บี้แล้วก็จะมีดินสอยางลบอะไรครบเลยเนาะ โอ้ นี่ยังมีอีกนะคะ อันนี้เป็น เจ้าหญิงสโนไวท์กับเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า หลายๆเจ้าหญิงนะอันนี้เป็นคิตตี้ค่ะ โอ้โห ได้หลายอันเลยอ่ะ อันต่อไปค่ะเป็นถุงใส่ดินสอนะคะคิตตี้หูข้างในมีอะไรมั่งเนี่ยข้างในจะมีดินสอสองด้ามนะคะมีกบเหลาลายคิตตี้ลายเดียวกันนะคะมีไม้บรรทัดแล้วก็ยางลบด้วย นี่ถุงเขาจะเป็นแบบใสๆคือใช้ดีมากน้องๆชอบใช้กันมากเนาะไปโรงเรียนนี่มันจะเป็นเหมือนอ๋อระบายสี สมุดระบายสีแล้วข้างในก็จะมีสติกเกอร์คิตตี้ให้ด้วยเนาะโอ้ยคุ้มมากอ่ะ คุ้มสุดๆไปเลยอ่ะโอ้ ตี้มาเนาะ คานะคะสไปเดอร์แมนค่ะพี่พาเอาคิตตี้มา2อัน เอลซ่าค่ะเอลซ่ามา2อันเหมือนกันต่อไปกันบ้างค่ะ ถุงนี้นะคะเป็นกระเป๋าผ้าค่ะเอาไว้ใส่ปากกาลิ้นสอหรือว่าเป็นของใช้กระจุกกระจิกได้เลยเนาะลายเป็นลายช้างสวยมากเลยนะคะฝรั่งชอบมากนะอย่างเงี้ยนี่ค่ะเป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะ นี่น่ารักน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นหมด3โหลค่ะเพราะว่าเขาลดราคาให้ <laughs> ถ้าเขาไม่ลดให้ก็คงไม่ซื้อ ให้เดาว่าคิดว่าใบละเท่าไหร่คะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปกติแล้วใบละ20 บาทนะคะแล้วเขาก็ลดให้เนื่องจากป้าพาบอกจะเอาไปแจกหรือว่าจะเหมาหมดนี่เขาลดให้ใบละ11 บาทเท่านั้นค่ะ ก็เลยเอามาหมดเลย เอามาหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สูงเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะ ถุงต่อไปค่ะ นี่ถุงต่อไปก็เป็นกล่องดินสอเหมือนกันค่ะกล่องดินสอข้างในจะมีสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะคะทั้งหมด6ชิ้นค่ะอย่างละ3เนาะ อันนี้คืออะไร สมุดระบายสีพร้อมสีด้วยค่ะ แต่ละอันน่ารักมากเลยนะคะ Transformer งี้ Transformer เหมือนกัน ลากเส้นต่อจุด เส้นต่อจุดเหมือนกันอึ่งอ่างผู้โง่เขลา หมาป่ากับสุนัขจิ้งจอกนะคะโหเป็นนิทานในตำนานนะใครเคย ฟังนิทานพวกนี้มั่งไทยอาราบิกนะคะเป็นเขียนเลขคือมันมีหลากหลายในชุดเดียวมากๆอันนี้เป็นไทยอาราบิกเหมือนกันอันนี้เป็นอาเซียนนะคะอาเซียนเหมือนกันอันนี้กอเอ๋ยกอไก่ค่ะ คิดถึง เหมือนกันนะคะกอเอ๋ยกอไก่อันนี้ก็1โหลนะคะโอ้ยไม่มีที่วางแล้วว่า นี่สุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือกระเป๋าเก็บเหรียญนั่นเองนะคะตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างในนะคะเขาจะมีซิปรูดแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแข็งๆนะเก็บแล้วก็คือแบบ หุยดีอะดีงามพระราม 8มากๆนะคะมีซิป2อันด้วยไม่ใช่มีอันเดียวนะสามารถรูดได้หน้าหลังเลยนะคะโอเคเรามาดูอีกสีหนึ่งอันนี้เป็นลายเด็กน่ารักมากเลย หมดแล้วนะคะสำหรับที่ปอพาเสียตังค์ซื้อไปค่ะเรามาดูเลยว่ากี่ชิ้นแล้วก็มีที่ผู้ใหญ่ใจดีเอามาแจกอีกค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือของทั้งหมดนะคะที่ปอพาไปซื้อมานะคะเมื่อวานนี้เนาะก็ได้ทั้งหมด128ชิ้นค่ะเกินเป้าหมายของเราไปนะคะปอพาใช้เงินไปทั้งหมด 2,000 บาทแล้วก็เหลือมา30 บาทค่ะซื้อหมดนี่เลยนะคะแล้วก็มีของที่เราไม่ได้ซื้ออีกค่ะนี่เลยค่ะของเล่นพวกนี้นะคะสนับสนุนโดยร้าน Rio Toy นะคะเป็นของเล่นทั้งหมดเกือบ90ชิ้นนะคะรวมตัวนี้ด้วยนะคะอย่างละ12เนาะขอบคุณพี่นุ้ยมากๆเลยนะคะน้องๆขอบคุณพี่นุ้ยร้าน Rio Toy มากๆเลยนะคะที่สนับสนุนคริสตจักรของเรานะคะอย่างเป็นทางการในปีนี้ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะของเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็พี่ภาขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะคนที่อยู่ใกล้เคียงระแวกหนองจอกนะคะเป็นสี่แยกหนองจอกใกล้ๆแถวนี้นะคะสามารถเข้ามาร่วมในวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะเราจัดก่อน1วันก็คือวันที่24 อาทิตย์ที่24 นี้นะคะก็เชิญชวนน้องๆผู้ปกครองทุกคนที่มาในงานวันนั้นนะคะจะมีสิทธิ์ได้ของทุกคนค่ะเรายังมีของที่จะจับฉลากเป็นรางวัลใหญ่อีกเกือบ 10-20 รางวัลเลยนะคะเดี๋ยวเปาพาให้ดูคร่าวๆอันนี้ตุ๊กตาที่เปาพาจะนำไปจับฉลากในวันนู้นเนาะด้วยกันทั้งหมดกี่ชิ้นน่ะ6 ชิ้นนะคะมีผู้ คุมะอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมได้นะคะอยู่ที่ซอยเชื่อมสัมพันธ์ 5 นะคะเป็นคริสตจักรหนองจอกเมโทดิสนะคะถ้าใครไม่ทราบยังไงเข้าไปดูที่เพจได้เลยค่ะพี่ภาจะทิ้งเพจคริสตจักรไว้ใต้ล่างนี้เลยนะคะถือว่าประชาสัมพันธ์นะคะเพราะว่าวันคริสต์มาสเป็นวันที่พิเศษจริงๆค่ะน้องๆรู้ไหมคะว่าเป็นวันเกิดของใครคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเป็นวันเกิดของพระเยซูนั่นเองนะคะพวกเราเฉลิมฉลองกันทั่วประเทศเลยค่ะในความชื่นชมยินดีนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันนะคะที่แจกของขวัญอย่างนี้ได้ที่คริสตจักรหนองจอกวันอาทิตย์ที่ 24 นี้นะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ